โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คุณรับชม Minecraft Cobblemon อี พี ที่ สิบแปด กันแล้วนะครับผมโอเค อี พี นี้นะครับผมจะมาจริงในการตามหาบอสอย่างจริงจังนะครับผมคืออย่างแรกเราต้องทำโทรศัพท์ Arc Phone ก่อนครับ Arc Phone ก็คืออุปกรณ์ที่ทำให้เห็นสิ่งต่างๆที่ต้องเตรียมนะครับผมในแต่ละขั้นตอนนะครับผมซึ่งจะอยู่ในโหมดของ Legendary Monument นะครับก็คือแบบเอ่อโปเกมอนในตำนานอะไรพวกนี้นะครับผมก็คือทำไม่ยากเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วอันต่อไปที่เราต้องทำก็คือนะครับผมชุดเคสนี้ครับทำให้ บี ซี นั้นสามารถแลกของเกี่ยวกับ Legendary Monument ได้นั่นเองนะครับผมก็ ตอนนี้ต้องทำสองอย่างนี้ก่อนครับ เพราะว่าจะงั้นไปต่อไม่ได้ครับ เราไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อบ้าง โอเค เราต้องเตรียมเหล็กประมาณสี่ก้อนทองสามก้อนกันตอนนี้ เหล็กสี่ทองสามแล้วก็ redstone หนึ่งครับผม เคยมีทรายแล้วเคยเป็นกระจกไหมเนี่ย เคยมีอยู่แล้ว แต่ที่เราไม่มีคือสีย้อมครับผม ซึ่งสีย้อมไม่ต้องทำนะครับผม ก็คือนี่เลย Bright Blue Dye นะครับผม โอเค งั้นเราทำอันนี้ก่อนนะครับเนี่ย เอ๊ะ เราไม่มีวูสีดำดีนี่หว่าใช่ไหม คือเราไม่มีวูสีดำด้วยนี่ เออ มีแต่คอนกรีตครับผม เราสามารถหาวูสีดำได้จากไหนบ้าง เออ ไม่แน่ใจเลย ต้องต้องนอนก่อนไปเนี่ย มืดแล้วอะนี่มากันนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปหาเจ้า เอ่อ ดอกไม้สีฟ้ากับเจ้าวูสีดำก่อน เพราะว่าถ้างั้นเราคราฟของไม่ได้เลยทีเดียวเชียวครับผม โอเคที่ที่แล้วที่เราทำนะครับ เราไปตามหาเสานั้นมานะครับผม แต่เราก็ต้องไปดูก่อนว่ามันใช้กันตรงไหนนะครับผม ผมไม่รู้ว่าเราเจอหรือยังหรือซ้ำนะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่รู้ไปใช้กับไอ้หมดไหนด้วยซ้ำเออ ไปหาในเน็ตก็ไม่เห็นมีใครทำสักทีนะครับผม โอเคครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมต้องการหาบูสีดำนะครับผมหนึ่งอันเอ้ยเดี๋ยวมาสี่อันนะครับ โอเค มีไหมในบ้านนี้ มีบูสีดำไหมพื้นพื้นอุ้ยไง โอเคบูสีดำสามอันสี่อัน โอเค อ่ะ สุดเคก่อนแล้วกันครับ ง่ายง่ายสุดแล้วตอนนี้ แล้วก็หาเหล็กกับ อ๋อ เหล็กกับทองครับผม ชิวๆเลยพิมพ์บล็อกตะขาบไม่เอ่ย แล้วดอกไม้สีฟ้าจะหาจากไหนได้เนี่ย ผมไม่เคยเจอดอกไม้สีฟ้าเลยซ้ำแถวนี้ แต่แถวนี้มันเป็นสีแดงสีชมพูนะครับผม แต่มีสีขาวอยู่นะ เออ ถ้าเราหาเจอสีฟ้าก็น่าจะได้อยู่มั้ง แล้วก็วางวูตรงนี้ แล้วก็ทอง แล้วก็เหล็ก ครับผม ได้แล้วครับผม suitcase workshop นะฮะ เอาไว้ใช้กับ เอ็น พี ซี ตัวเอง เอ็น พี ซี ไหนวะ เอ็น พี ซี แถวนี้ที่มันดูไม่มีการมีงานทำ ขออนุญาตไปปลุกปั้นมันมาทำนี่กัน นี่ที่นี่ เฮ้ย เอ็น พี ซี เราหายไปไหนหมดวะ ปกติที่นี่มันต้องมีนะ เอ้ยแปลกใจ เอ็น พี ซี หายหมดแล้วครับทุกคน โดนโดนซอมบี้ล่าหมดแล้วเหรอ ไม่มั้ง เฮ้ยแต่มันนี่มีนี่ เออแต่นั้นนี่มี เฮ้ยตัวอะไรนะ เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้ เดี๋ยว มีเปบอลไหมญาติมีในครอบครองสักหนึ่งตัว เฮ้ยสามสิบสองไอ้อยู่เนี่ย ผมกลัวตีแต่น้องแบบ หายไปเลยวะโอเค ตาบอดครับโทษทีมองไม่เห็นนะ เก๋แล้วก็นี่แหละ โอเคครับ มาครับซีบ้ามา โอ้ไม่ได้ โอเค ว่าจริงเชียว อืมตีแมลงก็จับไปเลยครับผม เดี๋ยวน้องซีมงซะก่อน ไปครับ จับรัวๆน้องท่าอะไรอ่ะอย่าไม่รู้ไม่รู้ท่าน้องเลยดีกว่าผมกลัวว่าตีแล้วมันน้องจะแบบซีหมองไปเลยไม่เอานะ ตอนไหนเวลน้อยสุดโอ้เวลเก้าน้อยสุด <laughs> น้อยไปอ่ะเออ ตีเข้าไหมวะ ไม่เอาอ่ะผมไม่เสี่ยงแล้วกันจับจับไปกันโอเคตอนนี้เราก็ไปหาดอกไม้สีฟ้าแถวนี้ด้วยครับผม ตอนนี้เห็นแต่สีแดงด้วยสิตรงนู้นปะสีฟ้าตรงนั้นคืออะไรอ่ะ ต้นอะไรอย่างอืม นู่นมาแล้วโอ้ my god ลองตีสักทีแล้วกันนะเผื่อไม่ตาย เออไม่ตายกับบ้านละ โอ้ทำไงได้เราเราเยอะเยอะเกินนะโอเคไม่เป็นไรไปครับโอเคเราตามหา เอ็น พี ซี ถ้าลงอยู่ไหนวะลงอยู่นู่น เอ็น พี ซี งอกมานะฮะทุกคนแล้วไอ้หนนี้มันทำสีฟ้าได้ไหม ไม่ได้ นี่แหละ ให้เราไปหาของหน่อยครับ โอ้โหแล้ว ชุดไก่น้ำเนี่ยวะ ชุดไก่น้ำนี้จริงไม่ไม่เป็นไรละขุดเองเลยกันครับ ไอ้น้ำนี้มันลงยากครับมันติดบันไดแล้วมันแบบไหลตัวขึ้นตลอดเวลา โคตรเศร้าโคตรเซ็ง ห้องไหนเนี่ย โอเค เอ็น พี ซี อยู่ไหนวะ นี่ไง เอ็น พี ซี ที่ไม่ดูมีการมีงานทำเอาละมีงานมาให้ทำเนี่ย โอเคครับนี่ครับ เราต้องเอาโอ้โห ต้องเอาอะไรมาแลกสักอ่านหนึ่งก่อนนะเพื่อจะได้แบบปลดล็อกนะครับผมซึ่งตอนนี้ไม่มี emerald เลย เฮ้ยเอา โอเคมากัน คือตอนนี้เราเอา emerald ไว้ข้างบนดีกว่ามี emerald โอ้ยโอ้ยยาฮิวเต็มเลยนี่ต้องยี่สิบเนี่ย มันไป เราต้องหา emerald เพิ่มเลยเนี่ยผมว่าเราไม่มี emerald เลย นี่ไง emerald โอเคกระเป๋าเรามีไหม กระเป๋าเรามีธาตุไหมเอ้ยมีมีมี ไว้ เอามาสักเสียนะครับ เฮ้ยลุงมีงานเออมีงานทำอยู่วะ แรงเลยวะ โอเคมาอีกรอบ มาลูก นะครับแลกหนึ่งที แล้วเราดูว่ามันจะแลกอะไรต่อนะครับผมเพราะเราเต็มหลอดนี่ว่ะเออโอ้โห เฮ้ยโอ้โหเลยนิดนึง นี่ ถ่านเราหมดแล้วด้วย คือถ่านเราก็หมดแล้วทำไงดี ครับเราลงมาใหม่ก็ได้มา เมื่อกี้ท่านเห็นถ่านอยู่ข้างบนพอสมควรนะ โอ้โหเรื่องเยอะจริงลุงคนนี้ บ้าจริงเออผมต้องเอาของไปเก็บด้วยดีว่าของมันแบบเต็มเกินกระเป๋านะอะไร อย่างต่อไปที่เราต้องทำคือหาของมาแลกกับมัน นะครับผม ซึ่งต้องใช้บล็อกอีกเยอะแน่เลยผมว่าเออถ้าเป็นอย่างนั้นเราต้องทำมือถือก่อนแล้วว่าแต่มือถือพอทำเสร็จก็ต้องไปแลก เอ็น พี ซี อยู่ดีครับทุกคน งั้นเราทำอะไรกับ เอ็น พี ซี ไม่ได้เลยเอ๊ะทำอะไรต่อไม่ได้เลยเพราะว่าของต่างๆมันต้องหาจาก เอ็น พี ซี อ่ะเออ เพราะพวกนี้เก็บไว้กระเป๋า เอามาให้หมดครับผม มันไม่จำเป็นเลยเนี่ยโอ้โหเก็บมาทำไมเยอะวะ <laughs> เพอโคเก็บไม่จำเป็นมาเต็มเลยว่ามีทองนี้ขนาดนี้เหรอเออผมไปขุดทองจากไอ้ใน bastion มันเดียวอะ ซึ่ง bastion ที่เราเจอแบบเยอะจริงอันนี้คือหาเสาเจอแต่ bastion bastion นะทุกคนโอ้ข้างบรัชอันเบรกลิ้งอ่าทองเก็บไว้ในตัวกันแล้วกันเผื่อได้ใช้อีก อันนี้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 อ่ารองเท้าไม่จำเป็นอ่ามามา โอเคเริ่มดีแล้วผมโอเคเราเก็บของประมาณนึงเลยนะตอนนี้ไม่เอา นี่นะเก็บชุบตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้นี่โอเคเราจะเตรียมเงินที่มีในนี้มาให้หมดนะครับผม เพราะเราต้องไปแลกด้วยด้วยเงินนี้นะครับผม แล้วก็ emerald เรามีอยู่สิบสามอู้สามสิบสองก้อนได้อยู่ ไม่พอดีนะมั้งนะโอเคครับไป let's go เดี๋ยวเราได้ เอ บี ซี เสร็จแล้วเราลองไปดูกับดอกไม้ข้างนอกอีกทีนะครับผมจะทำกระจกสีฟ้าแล้วทีนะบ้าเอ้ย สีเดียวไม่มีคือสีฟ้าทั้งโลกมีเป็นร้อยสีแล้วก็สีฟ้าเยี่ยมไปเลยโอเคสวัสดีจ้าสวัสดีครับคุณลุง คุณลุงหน้าแปลกๆโอเค อ่ะฮะเรามีเงินโคตรเยอะครับตอนนี้ โอเคขึ้นม่วงขึ้นละ นี่ครับที่เราต้องการครับ Poké Trade Block นะครับผม แล้วก็มี Dream Catcher นะครับผมซึ่งทำอะไรได้ผมไม่รู้เหมือนกันอันนี้ เอาไปจับอะไรที่อย่างนะมั้งแต่อันเนี้ยต้องการอันนี้ด้วยแต่เราเฮ้ยพอดีเลยปะเนี่ยเฮ้ยเอาไปนู่น โอเคครับผมสิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือเออหายไปไหนวะ อันนี้คือ เอ็ม ซี Block อยู่นะทุกคนอ่าอันนี้คืออันนี้ นี่ไงคือต้องเอาผลไม้ต่างๆมาหมุนรวมนะผมจะได้แบบเป็นที่เสก แต่ละตัวออกมานั่นเองนะผมซึ่งไอ้พวกเนี้ย หาจากไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับทุกคน เราต้องไปหาปลูกผักแล้วสินะโอเคครับ นี่เสร็จแล้วต่อไปต้องไปหาสมาร์ทโฟนนะผมตอนแรกอันนี้มาแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาผักต่างๆในร้านร้านค้าต่างๆนะผม เพราะว่าร้านค้านั้นขาย น่าจะขายพวกพืชพันธุ์อยู่มั้งจะไม่ผิด ถ้าไม่ขายเราต้องหาซื้อหาข้อมูลอะไรเพิ่มอีกทีหนึ่ง เพราะผมไม่เคยปลูกผักเลยนั่นเองครับผม บ้าเอ้ย โอเค จากที่ผมจินตนาการในหัวออกมานะผมว่าในป่านี้อาจจะต้องมี เออเรียกว่าบอกมาสีฟ้าๆเหมือนผมเคยเห็นอยู่นะแต่ไม่แน่ใจว่าตรงไหนอ่ะ เออสีม่วงเต็มเลยวะ ไม่ใช่ละ มันสีม่วงนะ
Oh shit. Here we go again.
มีดอกเดียวแล้วปะเนี่ยเมื่อกี้เห็นแบบยังไงแบบโอ้โหดอกเดียวจริงด้วย มีดอกเดียวจริงด้วย โอเคครับ โอ้โห เดี๋ยวนะพี่ อะไรเฮ้ยขอโทษทีตีผิดตัวโอเคครับเราได้ประมาณแล้วครับผมตอนนี้เหลือแค่ไปหา กระจกมารอบมันนะครับผมมาไกลเกินดูบ้านอยู่นู่นอ่ะเห็นปะ คือว่าเราอยู่โคตรไกลนะทำไมมีเห็ดเยอะจังวะวันนี้ นี่เห็ดแล้วก็เห็ด บ้านอีกพันบล็อกโอ้โห เยี่ยมไปเลย เอาบินไปครับผม จะมาเหนื่อยยากลำบากในการ เดินทำไมเมื่อเราบินได้แต่บินได้แป๊บเดียวนะบินได้แป๊บแป๊บเดียวจริงๆดูในหลอดมันควบควบเลยอ่ะโอ้โหนี่มันเร็วขนาดนี้ไหมผมรู้สึกว่ามันเร็วกว่าเดิมวะเนี่ยมันเร็วกว่าเดิมปะ ใช่ไหม นี่คือฟาร์มของเราครับที่ไม่ได้มาเก็บเกี่ยวเลยเลยครับปล่อยทิ้งยาวเลยลืม <laughs> มันไปลงนรกไงเออ Nether มัน ลากเราไปนานเกินไปครับผม บิน ตัวหนักนิดนึง โอ้โหฟุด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 ขึ้นไปลูก โอเคถึงละ ฮะเอ้ลงหน่อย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  ลงหน่อยลูกลงลงหน่อยโอ้โหไม่ลงเลย โอเค แล้วกระจกมาล้อมรอบกันก่อนเลยจะได้เป็นกระจกสีฟ้านะครับ ตัวยังไงวะ อ่ากระจกให้เป็นบล็อกอยู่สิ นี่ไม่ต้องก็ได้วะสิ เอ๊ะ อ๋อไม่ต้องก็ได้นี่หว่า โอเคต่อไปอ้าวเราเก็บทองไปหมดสามอ่ะฮะแล้วก็นี้แล้วก็นี้เรียบร้อยครับผมนั่นแหละ อาร์คโฟนะผม นี่ครับ อาร์คโฟนะจะบอกว่า key ที่เราต้องมีคืออะไรบ้างนะครับผม ซึ่งที่เราต้องไปเอาคือสี่สีนี้ครับผมคืออย่างแรกในการแลก เอ็น พี ซี นะ ตอนนี้เราได้ suitcase มาแล้วครับผมเอ้ยใช่ป่าวะโปเกบ็อกเออโปเกบ็อกมาแล้วนะ ตอนนี้ซึ่งเป็น key item ตรงนี้เลยนี่สามารถเก็บไปด้วยนะครับผมว่าเรามี key item ไหนบ้างแล้วก็มี system upgrade ครับผม ซึ่งเราต้องมีอันนี้ครับ พี ซี อัปเกรดต้องมี พี ซี หนึ่งอันแล้วก็อัปเกรด dish แล้วก็โปเกเด็กโหเต็มหมดอะเออ แล้วเชฟอัปเกรดฮีอัปเกรดครับเต็มไปหมด วิกินี้ก็สามารถไปหาในข้อมูลได้นะผมแล้วก็อันนี้ครับ เอาไว้ search หาที่ต่างๆครับผมว่าเราอยู่ใกล้อะไรบ้างนะครับผม ซึ่งตอนนี้ยังไม่เจอหรอกมั้ง <laughs> นะ โอเคตอนนี้ผมไม่มีคืออุปกรณ์ไปแลกของ เอ็น พี ซี เรามีน้อยเกินไปครับ Emerald เรามีน้อยมากเลยอ่ะเออเรามี Emerald มากเกินไป คือต้องหา Emerald เพิ่มนะครับผมตอนนี้เรามีเงินครับเดี๋ยวตอนนี้เราขออุปกรณ์ครบแล้วแล้วที่ได้ผมสัญญาว่าเราจะไปเอ่อส่วนตรงไหนวะมันเป็นที่หนึ่งที่เราเป็น question mark เอาไว้ใช่ไหมโอ้ยตอนนี้เราก็เจอแล้วนะโอ้หากับสิบนาทีตรงนี้นะสีดำมาเลย โอเคผม mark ไว้ใน map ด้วยแต่ผมหาไม่เจอ ห้าพันบล็อกครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเอ่อเตรียมอุปกรณ์นิดนึงครับผม โปเกบอลอยู่นี่ไงเฮ้ยไปกันนี้พอละไปครับทุกคน Let's go เดี๋ยวตัดไปตอนที่ไปถึงเลยแล้วกันนะผมว่าน่ายาวเลย ภาพละ ให้ผมเจอกันที่ที่เรียกกันว่าที่กระบอลนะผม <laughs> โอเคตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับเออเรียกว่าอะไรโบราณสถานมาบาบานะครับผม แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันมันเรียกอะไรอ่ะเดี๋ยวผมขอมาดูไว้กันเพราะจำได้ผมโอ้ ติดอะไรวะ จำได้ผมมาไซสตรีแล้วผมก็เจอนะผมตอนนั้น ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับผม เว้ย ในโทรศัพท์นี่ดูไหม นี่ไง Searching Structure ชื่ออ๋อ Dragon Spiral Tower ครับผม ซึ่งไม่ทำอะไรวะมันไม่ใช่ที่เอาไว้เอาเรียกสลับบอสผู้เฉินเลยนั่นหรอ ไม่ ผมไม่ได้ด้วย Dragon Spiral นี่ไง Dragon Golem Tree โอ้โห โอ้โห คืออะไรวะเนี่ย Ancient Rubble กับอันนี้ Electric Golem Ingot Oh my god ต้องใช้ถึงสองอย่างนี้กันเลยทีเดียวครับ ซึ่งไม่รู้หาจากไหนด้วย ฉันน่าจะต้องไปเองก่อนไหมเนี่ย ไม่หรอกมั้ง อาจจะในโลกแต่ผมไม่รู้เจอที่ไหนนั่นแหละ เออ โอ้ my god เราเดินทางมาตั้งไกลครับผมทุกคน ไม่มีอะไรเลยที่นี่ สรุปแล้วมันไม่ใช่ที่เรียกเบอร์เฉินนั่นเป็นคนละ mod กันเลยมันสภาพ เราสามีอาร์คโฟนแล้วเชียว งั้นเดี๋ยวเรากลับไปดู เอ็น พี ซี ก่อนไหมว่าตัว เอ็น พี ซี นั้นมันสามารถแลกของในสิ่งต่างๆได้นะผม มันจะมี key item ประมาณ สองสาม อย่างที่อยู่ในตัว เอ็น พี ซี นะครับ ซึ่งเราต้องไปหา emerald เพิ่มนั่นเองนะครับผม ต้องมีสคริปต์หนึ่งให้เราไปลงถ้ำกันก่อนเพื่อไปหา เรียกว่าอะไรเอ่อ emerald นะครับผม ไม่ต้องมาหาลากคอ เอ็น พี ซี นะผมในการ แลก emerald แทนนะครับผม โอเคนั้นเรากลับไปตรงเอ่อที่ไล่ เอ็น พี ซี ก่อนแล้วกันนะโอเคครับผมโอ้ยฮะตอนนี้เรากลับมาถึงแล้วนะผมแล้วก็กำลังเดินไปตรง เอ็น พี ซี นะครับผม ซึ่งอ่าไกลเหลือเกินตั้งแต่ละทีแต่ละครั้งแล้วก็ผมไปหาข้อมูลอีกอย่างหนึ่งมาผมมันจะมี item ที่เรียกว่าเอ่อ ไม่รู้นะขออนุญาตหานิดนึง ผมลืมชื่อแล้วอะ Enable ครับผมมันคือต้องไปสู้กับโปเกมอนที่เป็นธาตุไฟนะครับผม ซึ่งเรามี Nether Scrap อยู่ในตัวนะครับผมตอนนี้เราสามารถ craft ได้เลยด้วยครับเพราะมันมี First Stone ด้วย นะครับผมซึ่ง item นี้คือเราสู้เสร็จมันจะเป็นการชาร์จนะครับผมใช้ถ้วยนี้ให้ครบตอนนั้นนะครับเออถ้าพูดง่ายๆคือต้องชาร์จในถ้วยนี้ นะฮะ ก็คือการชาร์จของมันจะบอกว่าให้เราสู้แต่กับโปเกมอน type อะไรบ้างนะครับผมก็คือมีไฟมี electric มี ice มี dark นะครับผม ซึ่งแต่ละอันนั้นโอ้โหต้องใช้แต่ Nether Scrap เต็มไปหมดนะครับผม Nether Scrap อะไรวะเรียกว่า Netherite Scrap นะฮะ โอเค ซึ่งตอนนี้เราเงินไม่พอด้วยแหละเออ นี่มันสามารถแลกอันนี้กลับไปเป็นเงินเป็นเป็น emerald ได้ไหม แล้วก็ไอ้แร่นี้ครับเราก็เคยเจอเหมือนกันครับผมแต่ผมไม่เคยขุดเลยอะเพราะว่ามันดูไม่มีประโยชน์ <laughs> ซึ่งตอนนั้นเราคิดผิดอย่างแรงครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ต้องไปหา ของนิดนึงครับเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นการให้บอกก่อนครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างในคลิปต่อไปนะครับผม ก็คือ คือคลิปอธิบายแหละจริงๆคลิปนี้ ได้บอกแนวทางในการดำเนินคลิปต่อไปนะครับผม ไม่งั้นเราอาจจะไปไม่ถึงไหนไงเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนเดี๋ยวเราไปผมก็ไปหาของบ้างครับผม เอออาจจะไม่ไปหาในคลิปแบบทั้งหมดนะเพราะว่ามันเยอะเกินไปครับอาจจะต้องต่อหลายคลิปเกินนะ ซึ่งผมต้องทำการทำให้สั้นลงนะครับผมจะได้แบบง่ายต่อการตัดคลิปแล้วก็ลง YouTube นะฮะ งั้นคลิปอาจจะยาวครับสิบชั่วโมงนะเออได้อยู่ ถ้าคลิปยาวสิบชั่วโมงอะนะ บ้าบอมากครับผมโอเคแล้วงั้นเราเราไปคาบถ้วยนี้กันนะครับ เอิร์นเอิร์นเอิร์นใช่ไหมเอิร์นออฟไมเบอร์นะ อินเดียอย่างวะไม่น่าใช่นะเอาซีเอาเสียงผิดตัวอะไรนะ ไม่เคยเจอเลย โอเคเราต้องใช้ bridge มีไหมวะ ไม่มี bridge เลยเหรอ โอเคเราไม่บิดเลยทุกคนต้องไปหาบิดแล้วก็มีไฟโซน ไฟสโตนอยู่ไหนวะ เนี่ย โอเคครับ โอเคเหมือนจะไม่มีที่ต้องการเลยไหม <laughs> ไป เดี๋ยวผมลงไปหาบิดแป๊บนึงนะบิดอยู่ไหนวะนั่นอยู่ในน้ำเนี่ย ซึ่งน้ำอย่างเดียวที่เรามีคือหลังบ้านนะผมหลังบ้านจะไม่มีเลย มีแต่หินล้วนๆเลยอ่ะโอ้โห บ้าจริง คือแบบ <laughs> ทำไมแร่ธาตุแถวบ้านเรามันดูหายากจัง หายากไปหมดเลยทุกอย่าง คือตอนไหนมีแอ่งน้ำมั่งบ้าเอ้ยแถวนี้แล้วกันแถวนี้แหละถ้าประกาศจะไม่เป็นใจให้เราไปหาของนะครับทุกคนต้องไปหาของเพิ่มอีกเยอะเลย ในการไป ทำอะไรต่อไปเนี่ยพายุเข้าอีกโอ้โหคือพายุเข้าเลยในว่านี้บ้าเออโอ้โหไม่ใช่ฝนธรรมดานี่มันผมมาอยู่ทะเลทรายไม่ใช่แล้วเพราะว่าจะได้หลบฝนเนี่ย ยังไม่เจอฝนอีกเนาะฝนตกในทะเลทรายเลยเชื่อจริงอันนี้ What the hell What the hell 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 โอเคถึงแล้วครับแอ่งน้ำที่เราต้องการแหล่งเดียวในโลกไม่ใช่ในแผนที่นี้ ในในโลกเลยตอนนี้ที่เรามี โอเคถึงยังเนี่ยมีลาวาด้วยวะ ได้ถึงแล้วละข้ามลาวานี้ไปครับ โอ้โหพูดเลยว่าไม่ใช่ง่ายเลยการข้ามลาวาแต่ละที่ มีน้ำมากัดขวางเราอีก จริงๆเลยเชียว โอเคครับเจอแล้วโอ้ย ยากเหลือเกิน เนี่ยลุก โอเค พอไหมวะสองก้อน เพิ่มหน่อยแล้วกัน เฮ้ย โอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอเค อ่าอ่าฮะ สิบก้อนพอแล้วมั้งโอ้โหฟินสบายเลยเฉิบ ไปลุก เราเดินทางได้กลับบ้านให้ไวตอนนี้กลับบ้านให้ไวเลยไปสี่สิบอันพอไหมวะ พออะไรมั้งมันมันเผาทีละก้อนใช่ไหมเงินเผาออกมาทีละก้อนทีละก้อนมันก็น่าจะพอสี่สิบก้อนเฮ้ยเกิดมาเยอะได้เออมาเผื่อแล้วกันครับ เผื่อได้ทำอีกติดอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยติดอะไรอ่ะโอ้ my god เนี่ยโอ้โหแล้วมืดอีกแล้วเนี่ย เกมนี้มันมืดง่ายเนาะมันไม่หยุดเลย บ้าจริง มืดแล้วมืดอีกมืดต่อโอ้โหไม่ดีนะเรามีกันมาอีก โอ้น้องหมาไม่เจอกันนานเลยวันนี้ ไปบ้านดีกว่า เราฝนตกมันเร็วเลยแค่นี้จริงอ่ะเนี่ย <laughs> คือผมจำได้ว่าก่อนอัปเดตเนี่ยมันเร็วกว่านี้อีกนะฮะทุกคน คือมันสามารถบินได้เร็วกว่านี้ ดูตอนนี้ดิ มันหนักอะไรไม่รู้เนี่ยอ้วนอ้วนตุ๊บเลย ต้องใส่กินเยอะไปหน่อย ยาเผาโอเค ยาเผา ตอนนี้หนึ่งตอนนี้สองโอเค ไม่มาไปไหนวะ ข้างล่างหรือมั้ง โอเคอ่าฮะตอนนี้เราของครบแล้วครับเหลือแค่ นี่ครับบริชอย่างเดียว เราจะได้ครับเออออฟไอเบลนะครับผม ซึ่งทำอะไรต่อไม่รู้เหมือน เราไปหาสู้โปเกมอนธาตุไฟห้าสิบตัวนะทุกคน ซึ่งโปเกมอนไฟหาง่ายสุดก็คือใน Nether ครับผม <laughs> ไม่ต้องเกคีเทมเพอร์คีไม่ต้องไปหาอะไรสักที่ละมั้ง ไม่ต้องแลกของใน วีซีบาบา โอ้โหนี่เด็กเต็มเลย แล้วก็ไททันคีเจครีแล้วก็ครีนะ ก็เล่อะไรเต็มไปหมดครับ มันต้องไปดีเอ็นบอกว่าวะ เผื่อต้องไปดีเอ็นนะเนี่ยเออต้องหาสู้โปเกมอนเอ่อในสักที่หนึ่งนะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่าแถวนี้หรือมั้ง เรายังไม่รู้ ฮะ เฮ้ยเอาโอเคครับไปเอาผิด โอเคได้แล้วครับผมเอเบลนี่ครับโปเกตคือต้องห้าสิบตัวนะเดี๋ยวลองไปหาสู้โปเกมอนไฟสักตัวหนึ่งครับจะได้เป็นตัวอย่าง แต่ตอนนี้ขอเอ่อนอนให้มันเช้าก่อนตรงๆได้มันรำคาญจริงๆนี้การลงท่าจะเป็นการลงท่าแบบหลังไมค์นะ ก็คือเดี๋ยวมาแบบมาอีกทีนึงก็ขอแบบมีของครบเลยแล้วกันนะงั้นอาจจะเสียเวลาเป็นชั่วโมงได้นะผมในการอัดคลิปเดี๋ยวตัดยากเอานะฮะ โอเคแผ่นนี้ฮัดไฟมั้งไหมเออโปเกมอนโปเกมอนอยู่ไหมเอ่ยอ่าไม่มี ปกติเป็นป้นเปี้ยนแถวนี้เต็มเลยนะแต่ที่นี่มันไม่มีเฉยเลยวะเฮ้ย ฮัดไฟไหม ผมไม่ได้เอาโปเกเด็กไปเลยดีกว่า เฮ้ยนี่ไงนับเป็นหนึ่งเห็นปะเออนับเป็นหนึ่งนะทุกคน สมสมบอล นี่ครับตอนนี้นับเป็นหนึ่งทับห้าสิบแล้วเรียบร้อยครับผม เราต้องหาอีกสี่สิบเก้าตัวนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาจัดการโปเกมอนไฟทั้งสี่สิบเก้าตัวกันนะ เพราะว่าในคลิปนี้ยาวเกินไปละ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาจริงครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอเป็นการอธิบายไปส่วนมากก่อนนะผมจะได้แบบรู้แนวทางแล้วก็ การดำเนินคลิปนะครับผมว่าจะมีอะไรต่อไปบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมก็หาข้อมูลเรื่อยๆแหละเออ ข้อมูลอาจจะน้อยนิดนึงครับผม อ่าสี่สิบแปดก็ได้ เดี๋ยวคลิปมันจะ หรือว่าสั้นหรือเร็วหรือยาวไปนะขออภัยนะกัน <laughs> ถ้ายาวไปก็ขออภัยถ้าสั้นไปก็ขออภัยนะไปตั้มเรียบร้อยนับไปสองครับผมที่มันจะเอ่อเนื้อหาจะไม่ค่อยเยอะแต่ไม่ค่อยเยอะก็เยอะไม่เยอะก็เออไม่เยอะละมั้ง อาจจะไปเยอะมากนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาจริงกันนะครับผม นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วผมชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้าๆนะครับผม เจอกันครับบ๊ายบายจ้า